วันนี้
วันนี้ผมจะเดินทางไปเอ่อทำบุญกับช่างเอียวนะครับ
เหรอ
ช่างเอียวนะครับที่อำเภอบ้านกรวดนะครับทำบุญสร้างบ้านคนยากไร้โครงการสร้างบ้านคนยากไร้นะครับ
ที่ไหนครับ อืม
ของช่างเอียวลั่นทุ่งนะครับประธานจัดงานในวันนี้นะครับตอนนี้นุ่นดำซิ่งก็รอเราอยู่บริเวณอำเภอประโคนชัยนะครับ
อืม
ทักหาผมนะครับ เดี๋ยวตอบแชทน้องนุ่นก่อนครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าเทพบีสนับสนุนไฟในวันนี้ขอบคุณครับส่งมอบ
อ่า อืม
ส่งมอบ ส่งมอบครับส่งมอบ ติดเลยเนาะพี่ตี
ติดเลยติดเลยติดเลย
ไฟไฟสายไม่ติด
โอ้นี่ทีมงานเตรียมพร้อมมีอุปกรณ์ ทุกอย่างครับทีมงานเด็กบ้านนอก สัญญาณไฟมีวิทยุสื่อสารมี คิดว่าเอ่อ การทำบุญครั้งนี้นี่ เป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อก็เหมือนเคสที่พวกเราทำกันทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นประมาณสร้างบ้านคนยากไร้มอบสิ่งของแต่เราวันนี้เราเตรียมของเตรียมของอะไรไม่ทันหรอกนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยปัจจัยแรกเลยคือเราเพิ่งเอ่อตัดสินใจกันเมื่อวานนะครับ เมื่อคืนด้วยนะครับ มีเวลาไม่กี่ชั่วโมงกันนะครับ
งานกระทันหันงานด่วน
งานด่วนนะครับ งานด่วนก็เลยต้อง ไปก่อนนะครับไปก่อนเพื่อให้ เอ่อสร้างมิตรภาพที่ดีนะครับให้กันนะครับ
นี่ก็ใช้เวลาเดินทางจากตัว บุรีรัมย์ไปบ้านกรวดประมาณ คร่าวๆประมาณ
หกสิบโลเนาะ ได้ไหม
ประมาณ
ห้าสิบเลย
ห้าสิบนาที
ห้าสิบนาทีเนาะ
ประมาณห้าสิบนาที อาจจะไปเรื่อยๆนะครับเพราะรถก็เยอะเหมือนกันนะ
เยอะเนาะ
รถเยอะ เราก็ต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ
ไป แล้วก็มีการก่อสร้างการทำถนนเยอะนะครับช่วงนี้ก็ขับขี่ระมัดระวังกันนะครับ ไปก็เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ที่อำเภอประโคนชัยกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันประโคนชัยเลย
โอเคครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับทีมงาน นะครับ ขนอุปกรณ์ ก่อสร้างกันมาเยอะแยะเลยครับ นี่ก็เตรียมเอาดินมาลงนะครับ อันนี้จะเป็นบ้านงานนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการถึงที่หน้าบ้านงานเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นช่างเอี๋ยวนะกำลังเดินมา นี่ช่างเอี๋ยวนะครับ นี่ช่างเอี๋ยวขึ้นรถนะ กลับรถมาเลยเดี๋ยว โอ้รถแรงครับรถแรงรถแรง บอลมาสองบอล บอลมาสองบอล บอลมาสอง บอลมาสองบอล ครับตอนนี้ก็ เอ่อกำลังทำการเอาดินลงนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รถก็กำลังทยอยทยอยเอาลงครับ นี่ตอนนี้ทางรถก็กำลังมานะครับ โอ้แดดร้อนครับแดดร้อน